สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะค่ำแล้วนะครับ แดดลม ลมตกนะครับ ได้เวลาเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง ก็คือกลางเว็นมันเฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าลมพายุ ลมหัวกุดน่ะ มันสิเข้ามาตลอดนะครับ ลมหัวกุดสิเข้ามาตลอด แล้วก็พัดเอาขี้ฝุ่นเข้ามาจั่งซี้ครับนี่ นี่ เห็นบ่ครับ อะไรบุญรอด หึ สิพัดเอาขี้ฝุ่นมาแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็เสื้อล็อตที่ 2 นะครับ มาส่งแล้ว ล็อตนี้มาส่งกะบางสีบางไซส์บ่มีนะครับ กะจะเช็คยอดก่อนนะครับ ขั้นแรกคือเดี๋ยวบ่าวโทนจะเช็คยอดก่อนนะครับ ว่ารับสีใดเข้ามา ไซส์ใดเข้ามาแน่นะครับ จำนวนจักโต แล้วกะสิแพ็คได้ส่ำใดนะครับ ก็จะทยอยแพ็คส่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จะทยอยแพ็คส่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับการสั่งจองเข้ามานะครับ ผู้ใดที่ไซส์บ่ทันมี สีบ่ทันมีก็ให้รอก่อนนะครับ เพราะว่าเสื้อล็อตสุดท้าย จะมาจัดส่งวันที่ 5 นะครับ นี่ครับ รอบนี้มาห้ากระสอบนะครับ บ่ฮู้ว่ายอดจักโตนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นจะส่งมาเท่าใด นี่ ได้เวลาค่ำเข้าแล้วออกเลาะ เมื่อกี้แล่นไปพุ้นในกันแท้ ตุ๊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  ไปเร็วแฮง <laughs> ตามนำก็บ่ทัน ค่ำเข้าต้องขังเด้ครับ เพราะว่าสัญชาตญาณของเพิ่นคือเพิ่นจะหากินตอนกลางคืน นี่ มืดเข้านี่สิไปทั่วทีปทั่วแดน แล่นอ้อม แล่นอ้อมไปเบิดล่ะพุ้น ข้ามทางไปพุ้นก็มี ต้องขังซุ่มไว้นะครับ ยามมื้อแลง แล้วยามมื้อเช้าค่อยปล่อย เพราะว่ายามมื้อเช้าอากาศมันร้อน เพิ่นบ่ไปไสนะครับ เพิ่นสิลี้อยู่แต่แถวนี้ สัญชาตญาณของกระต่ายนะครับ ทองขาว มื้อนี้ก็ร้อนคักพี่น้อง นั่งอยู่จั่งซี้นี่ วื้อวื้อ ลมร้อนเข้ามานะครับ โอ้ย เป็นตาหน่ายแต่ละมื้อแหม ไปต้อนมาจากซุ้มกาแฟบางหนึ่งแล่นเร็วขนาดไหน <laughs> แล่นกลับมาเร็วขนาดไหน ย้านถืกแส เดี๋ยว เดี๋ยว ลอยหนีดูๆ ถืกแสแท้ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ นี่ สำหรับผู้ใดที่สั่งจองเสื้อเข้ามานะครับ ชุดสี่สี ฟ้า แดง ชมพู ขาวนะครับ ชุดสี่สีนะครับ กะให้รอใจเย็นๆ นะครับ ส่วนคนที่สั่งจองเข้ามาหลังจากวันที่ 22 สั่งจองเข้ามาหลังจากวันที่ 22 นะครับ กะอาจจะได้ช้าแน่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเสื้อสั่งเพิ่ม ล็อตเพิ่มทีหลังนะครับ เพราะว่ารอบแรกคือเฮาได้สั่งทางร้านเพิ่นตัดเย็บตามยอดจอง ตั้งแต่วันที่ 17 18 19 20 21 22 นะครับ เฮาสั่งตามยอดจองนะครับ ส่วนที่เกินจากนั้น หลังจากนั้นก็คือว่าอาจจะได้ช้า หรืออาจจะได้เร็วก็ขึ้นอยู่กับยอดเสื้อที่มันมานะครับ ถ้าช้าก็ให้รอก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการสั่งเสื้อสองรอบนะครับ สั่งร้านเพิ่นตัดเย็บสองรอบนะครับ เอา เอา บุญรอด บุญรอด อย่าไล่น้อง มานี่ ทองขาว มานี่ มานี่ นี่แล้ว <laughs> เป็นตาเบิ่งไง มานี่มา มา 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 เร็ว นี่มา เอา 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 บุญรอด อย่าไปวนน้อง จักน้องจักอ้ายดอก น้องนั่นล่ะ แต่ว่าทองขาวมาอยู่ก่อนบุญรอดเลยเนาะ ทองขาวมาอยู่ก่อนบุญรอด คือเพิ่นอยากหยอกนะครับ แต่ว่าหมอนี่บ่เล่นนำ <laughs> หยอกบ่ได้ก็เอามือตบหัวเขาเจ้าเนาะ เอามือตบ <laughs> ทองขาวก็เลยว่า เฮ้ย บ่เล่นนำดอก มาเอาเปรียบกันจั่งใด มาเอามือตบหัวกัน พอดีกำลังลงรายชื่อนะครับ ลิสต์รายชื่อ เดี๋ยว ขังทองขาวก่อน ขังทองขาวก่อน มาลูกมา มาเร็ว มา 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 มานี่มา เดี๋ยวมา มา มา โอ้ย บุญรอดมาไล่หนีอีกแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ใช่ล่ะ ไปฮอดไสแล้ว <coughs> เอา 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 ถ้าหาทองเขียวขาวเห็น เห็นบ่ เห็นทองขาวบ่ <laughs> ทองขาวเสียแล้ว เอา ดีๆ ก็มาบาดนี้ ตัวนี้ ทองขาว มานี่เร็ว มา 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 มาเร็ว มา มา เอาไป <laughs> ไปแล้วพุ้น มานี่ บุญรอด มาแล้ว ผู้สาวผู้บ่าวเพิ่น โดก็ดีดี เล่นน้ำยามมื้อแลง เอา เอา บุญรอดไป โอ้ ทองขาวไปลี้หลังตู้เย็น เฮ็ดหยังบ่ได้ เอาไปลี้หลังตู้เย็น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ที่สนับสนุนทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอา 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 เสียงเอียงนะ ไปจอบกบอีกแล้ว เอ้ย เบิ่งติล่ะ ขยะปลิวลงไป จักสิว่าอีหยังตัวอีหยังแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลมหัวกุดหอบมา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ